ทีเด็ดบอลเต็งฟุตบอลยูโรป้าลีก 2023-2024 ลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของยูนิยงแซงกิลุสในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 5 ตุลาคม 2566 เวลาตี 2ตรงด้วยกันนะครับ และสถิติ 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนัดที่ 1 วันที่ 16 กันยายนปี 2023 โปรแกรมพรีเมียร์ลีกออกไปเยือนเอาชนะวูฟแฮมตัน 3-1 นัดที่ 2 วันที่ 22 กันยายนปี 2023 ออกไปเยือนในเกมยูโรปาลีกชนะลัดลิน 3-1 นัดที่ 3 วันที่ 24 กันยายนปี 2023 เปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 3-1 โปรแกรมพรีเมียร์ลีกนะครับ นัดที่ 4 28 กันยายน 2023 เปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ 3-1 ในเกมคาราบาวครับ และนัดที่ 5 นะครับ ออกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์พ่ายกลับมา 1-2 นะครับ ในเกมพรีเมียร์ลีกนั่นเอง และสถิติ 5 นัดหลังสุดของยูนิยงแซงกิลุสนัดที่ 1 วันที่ 16 กันยายน ปี 2023 เปิดบ้านพ่ายเก๊ง 0-2 เบลเยียมโปรลีก นัดที่ 2 วันที่ 21 กันยายน ปี 2023 เปิดบ้านเสมอกับตูลูส 1-1 โปรแกรมฟุตบอลยูโรปาลีก นัดที่ 3 วันที่ 24 กันยายน ปี 2023 ชนะเซอร์เคิลบูธ 2-0 เกมนี้ออกไปเยือนเบลเยียมโปรลีกเช่นเดียวกันนะครับ นัดที่ 4 เอาชนะ RWD โมเลนบึก 3-2 เกมนี้ก็ออกไปเยือนเช่นเดียวกันนะครับเบลเยียมโปรลีก และนัดสุดท้ายเอาชนะสปอร์ติ้งซาเลลอย 3-1 เกมนี้เปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับ ก็เป็นโปรแกรมเบลเยียมโปรลีกเช่นเดียวกันสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้เจ้าถิ่นหงแดงน่าจะตุนความแค้นหลังจากพ่ายนัดแรกให้กับทัพไก่เดทอง แบบค้านสายตาคนทั้งโลกจากการตัดสินของกรรมการและ VAR ที่ทำการผิดพลาด งานนี้คงเล่นแบบใส่เต็มเพื่อหวังให้เกมออกมาขาวสะอาดใส่กิ้งในถิ่นของตัวเอง น่าจะเปิดเกมลุกเพื่อหวังโค่นคู่แข่งให้ได้นะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนยูนิยงแซงกิลุสทีมนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับในลีกของตัวเอง และการมาเจอทีมที่กำลังหัวร้อนกับบรรยากาศในแอนฟิลด์งานนี้ต้องเจอความกดดันอย่างแน่นอน ซึ่งดูแล้วงานนี้ถ้าทีมสมาธิแตกมีสิทธิ์โดนปิดบัญชีเอาง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับหากเปรียบเทียบฟอร์มและศักยภาพของทั้งสองทีมถือว่าดูดีด้วยกันทั้งคู่แม้ว่าสถิติของทั้งสองทีมจะไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่งานนี้ฝ่ายได้เปรียบน่าจะเป็นทางด้านเจ้าบ้านหงแดงลิเวอร์พูลที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองน่าจะสร้างแรงกดดันได้อย่างมหาศาลให้กับคู่แข่ง แต่ถึงอย่างนั้นงานนี้ทั้งคู่น่าจะเล่นกันแบบใส่เต็มพิกัด และยังเชื่อว่าเจ้าถิ่นน่าจะมีดีคว้าชัยในนัดนี้ได้แบบถูกใจแฟนบอลแน่นอนนะครับและผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะยูนิยงแซงกิรุสด้วยสกอร์3-1 ฟันธงครับผม และถ้าท่านใดต้องการเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลสเต็ปฟุตบอลเต็งสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นึกถึงทีเด็ดฟุตบอล นึกถึง onestepthep.com นะครับ